โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับนี้เราก็มาอยู่ในเกม Honkai Star Rail หรือว่ารางดาวกันอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ครับจะเป็นคลิปข่าวอัปเดตซุบซิบของรางดาวกันอีกแล้ว โดยในวันนี้เนี่ยผมมีข้อมูลน่าสนใจมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆกันสักทีนะ เพราะล่าสุดตอนนี้นะครับ ข้อมูล สามจุดหก เวอร์ชันหนึ่ง มันได้ออกมาแล้วครับ ผมก็จะค่อยๆทำคลิปรายละเอียดในแต่ละส่วนให้กับเพื่อนๆเหมือนเช่นเคยนะ เพราะฉะนั้นก็รอติดตามกันได้เลยครับ และก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาคลิปในวันนี้ ผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะว่าข้อมูลทั้งหมดมันอาจจะเกิดขึ้นจริง หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเชื่อทั้งหมด ถ้าเข้าใจตรงกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาของวันนี้กันเลยครับ เราก็มาเริ่มจากตัวละครที่น่าจะ hype ที่สุดก่อนเลยแล้วกัน นั่นก็คือน้องมีนาเพื่อนๆสำหรับน้องมีนานะครับจะเป็นตัวละครธาตุน้ำแข็งผ่านความทรงจำที่มี stat เริ่มต้นนะครับ เอช พี อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบเก้าจุดห้า หน่วย พลังโจมตี ห้าร้อยสี่สิบสามจุดสามหนึ่ง พลังป้องกัน ห้าร้อยแปดสิบสองจุดหนึ่งสอง ความเร็วหรือว่า speed อยู่ที่ เก้าสิบเก้า แล้วก็พลังงานจะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ หน่วยครับสำหรับน้องมีนานะครับจะมี Memo Sprite ที่ชื่อว่า อี วี โดย อี วี เนี่ยจะมีค่ายั่วยุอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หน่วยครับ ถือว่าค่อนข้างสูงกว่าตัวละครทั่วไปนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวเราก็มาดูความสามารถของ Memo Sprite ของมีนากันก่อนเลยละกัน อย่างแรก skill ของ อี วี ครับสำหรับ skill ของ อี วี เนี่ยต้องบอกว่าเข้าใจค่อนข้างง่ายเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นแบบ auto เลยนะ skill นี้เนี่ยจะทำการเลือกเป้าหมาย auto ครับ โดยจะให้ความสำคัญกับเป้าหมายที่ Evernight โจมตีครั้งสุดท้ายก่อนนะครับ และการโจมตีจะเป็นการสร้างความเสียหายน้ำแข็ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตสูงสุดของ อี วี ให้กับศัตรูหนึ่งตัวนะครับสำหรับท่านี้เนี่ยยังสามารถเพิ่มความแรงได้อีกเพื่อนๆ เพราะทุกๆแต้ม Memoria ที่มี สี่ แต้มนะครับ จะสามารถสร้างความเสียหายเพิ่มเติมได้ สี่เปอร์เซ็นต์จากพลังชีวิตสูงสุดของ อี วี ครับ และหลังจากที่โจมตีเสร็จนะครับ ก็จะได้รับแต้ม Memoria เพิ่ม หนึ่ง แต้มหลังจากการใช้งานครับ ต่อมาพรสวรรค์สำหรับพรสวรรค์ของ Memo Sprite น้อง อี วี เนี่ยรู้สึกว่าจะมีถึง สาม อย่างเลยเพื่อนๆ ก็อย่างแรกครับ อี วี จะมีความสามารถในการต้านทาน debuff Crowd Control นะครับ แต่จะมีโอกาสถูกเล็งเพิ่มมากขึ้น และขณะที่ อี วี อยู่ในสนามนะครับ มันก็จะช่วยเพิ่ม damage ที่สร้างของ Evernight แล้วก็ อี วี เองนะครับ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และการใช้งานความสามารถเราก็จะต้องจ่าย เอช พี สูงสุดของ unit นี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ถ้า เอช พี ที่เหลืออยู่ไม่พอเนี่ย มันก็จะทำการลดลงเหลือ หนึ่ง แทนนะครับ แล้วก็ถัดมาพรสวรรค์ที่สองนะครับ เมื่อ อี วี ถูกเรียกออกมานะครับ จะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตของ Evernight ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากพลังชีวิตสูงสุดได้นะครับ แล้วก็จะทำให้ อี วี เนี่ยได้ออก action แบบทันทีครับ ถัดมาพรสวรรค์ที่สามนะครับ เมื่อ อี วี หายไปจะทำการฟื้นฟูพลังงาน สามสิบ หน่วยให้กับ Evernight แล้วก็จะเร่ง action อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ถัดมา skill ปิดของ อี วี ครับสำหรับ skill นี้เนี่ยจะมีชื่อภาษาไทย อันนี้ผมผมแปลเอานะ ฝันสลายราวกับน้ำค้างนะครับ ก็สำหรับท่านี้นะครับ เมื่อ Memoria ของ Evernight มากกว่าหรือเท่ากับ สิบหก แต้มนะครับ จะทำให้ Evernight เนี่ยปลด ซี ซี ทุกอย่างออกนะครับ แล้วก็ไม่ติด ซี ซี ด้วย และจะใช้ Memoria ทั้งหมดเพื่อเริ่มการโจมตี โดยทุกๆแต้มของ Memoria ที่ใช้จะสร้างความเสียหายน้ำแข็ง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดของ Evie ให้กับเป้าหมายหลักนะครับ แล้วก็จะสร้างความเสียหายน้ำแข็ง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดของ Evie ให้แก่เป้าหมายศัตรูตัวอื่นๆ แล้วหลังจากใช้จบ Evie ก็จะหายไปครับ เปรียบเทียบง่ายสุดเลยก็คงเหมือนกับมังกรน้องข้าวอะครับ ที่เป็นท่าปิดเวลาใช้แล้วก็จะระเบิดตัวเองนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายแบบรุนแรง แล้ว Memo Sprite เนี่ยก็จะหายไปนะ แต่เงื่อนไข Memo Sprite Evie เนี่ยไม่ใช่อยู่ๆเราจะระเบิดตัวเองได้เหมือนกับมังกรครับ เราจะต้องเก็บ stack Memoria นะครับให้มากกว่าหรือเท่ากับ สิบหก ก่อน จึงจะสามารถใช้ท่านี้ได้นะอ่ะโอเคก็ในส่วนของความสามารถน้องแมงกะพรุนหรือว่า Evie เนี่ยจบไปครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของน้องมีนาหรือ Evernight ดีกว่าว่าทำอะไรได้นะครับ เริ่มจากการโจมตีปกติครับ จะสร้าง damage น้ำแข็ง หนึ่ง เป้านะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ให้กับเป้าหมายที่กำหนดได้ครับ อันนี้ก็คือธรรมดาเลยนะ ไม่มีอะไรพิเศษครับ ต่อมา skill ต่อสู้ครับ จะใช้ เอช พี สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดนะครับ เพื่อเรียก Memo Sprite Evie ออกมา และจะเพิ่ม Crit Damage ของ Memo Sprite ฝ่ายพันธมิตรทั้งหมดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง turn ครับ โดย buff เพิ่ม Crit Damage เนี่ยจะลดลงเมื่อเริ่มแต่ละ turn ของ Evernight นะครับ นอกจากนี้หาก Evie อยู่ในสนามอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นการฟื้นฟูพลังชีวิตของ Evie ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แทนนะครับ อีกทั้งยังจะได้รับแต้ม Memoria เพิ่มเติม สอง หน่วยด้วย แต่หากอยู่ในสถานะ Darkest Riddle จะได้รับแต้ม Memoria เพิ่มเติมเป็น สิบสอง หน่วยแทนครับ ถ้าพลังชีวิตของเรามีไม่ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี นะครับ หลังจากที่ใช้งานเนี่ยพลังชีวิตก็จะลดลงเหลือ หนึ่ง แทนนะ นอกจากนี้ในส่วนของ skill ต่อสู้นะครับ ถ้า Evie อยู่ในสนามอยู่แล้วนะครับ เวลาที่เราใช้เนี่ยยังช่วยล้าง debuff Crowd Control ทั้งหมดให้ได้อีกด้วยนะครับ ต่อมาในส่วนของท่าไม้ตายครับสำหรับท่าไม้ตายนะครับ Evernight จะทำการเรียก Memo Sprite Evie ออกมา หลังจากนั้น Memo Sprite Evie ก็จะสร้างความเสียหายน้ำแข็งเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดของ Evie ให้กับศัตรูทั้งหมดนะครับ อีกทั้งยังจะทำให้ Evernight เข้าสู่โหมดพิเศษนะครับ Darkest Riddle โดยในสถานะนี้ความเสียหายทั้งหมดที่ศัตรูได้รับจะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และความเสียหายที่ Evernight กับ Memo Sprite Evie สร้างจะเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เท่านั้นยังไม่พอทั้ง Evernight แล้วก็ Memo Sprite Evie เนี่ยจะไม่ติด debuff Crowd Control นะครับ Darkest Riddle Charge อันนี้เนี่ยมันจะถูกลบออกหลังจากที่ Memo Sprite Evie นะครับใช้ท่าฝันสลายราวกับน้ำค้าง หรือว่า skill ปิดที่ระเบิดตัวเองอ่ะเพื่อนๆ ซึ่งเมื่อเริ่ม turn ของ Evernight หากไม่มีชาร์จเหลืออยู่ Evernight ก็จะออกจากสถานะ Darkest Riddle อันนี้ครับ ก็พูดง่ายๆนะครับสำหรับน้องมีนาเนี่ยมี สอง โหมดเพื่อนๆ ต่อมาในส่วนของเทคนิคครับ หลังจากที่ใช้เทคนิคนะครับ ในช่วงเริ่มต้นของการต่อสู้ครั้งต่อไป จะได้รับเอฟเฟกต์เท่ากับ skill ต่อสู้เลยนะครับ โดยเอฟเฟกต์ที่ว่าเนี่ยก็คือจะเป็นการเพิ่ม crit damage ของ Memo Sprite ฝ่ายพันธมิตร ทั้งหมดเป็นเวลา สอง turn แล้วก็จะได้รับแต้ม Memoria สอง แต้มครับสำหรับความสามารถใช้งานของ Evernight นะครับก็จะมีเท่านี้นะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Stat Boost กันบ้างนะครับสำหรับ Stat Boost นะครับต้องบอกว่าดีมากเพื่อนๆ ได้ใช้ สาม ค่าแบบตึงๆเลยนะ หนึ่ง ก็คือ crit rate ครับได้ถึง สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สอง พลังชีวิตนะครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็สาม crit damage สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ครับ ต่อมาในส่วนของ Trace นะครับ Trace ที่ หนึ่ง จะช่วยเพิ่ม crit rate ของ Evernight แล้วก็ Evie สามสิบเปอร์เซ็นต์และหลังจาก Evie ใช้ท่าฝันสลายดังน้ำค้างนะครับ จะช่วยฟื้นฟูแต้ม skill ได้ หนึ่ง แต้มครับ ต่อมา trait ที่ สอง นะครับ เมื่อเริ่มต่อสู้ Evernight จะสามารถ gen พลังงานได้ถึง หกสิบ หน่วยครับ นอกจากนี้ยังจะได้แต้ม Memoria สอง แต้มนะครับ และเมื่อ Evernight หรือ Evie ใช้ความสามารถจะได้ Memoria เพิ่มอีก หนึ่ง แต้มด้วยครับ สุดท้าย trait ที่ สาม นะครับ เมื่อมีตัวละครผ่านความทรงจำนะครับ มากกว่า หนึ่ง ตัวในทีม buff crit damage ของ Evernight จาก skill ต่อสู้นะครับ จะส่งผลมากขึ้นไปอีก หากมีผ่านความทรงจำหนึ่งตัวนะครับ ก็จะได้เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ สอง ตัว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาม ตัว สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็สุดท้ายถ้าเรามีผ่านความทรงจำครบ สี่ ตัวเลยนะครับ buff crit damage เนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะงั้นถ้าเราเล่นทีมผ่านความทรงจำล้วน เท่ากับว่า Evernight เนี่ยสามารถ buff crit damage ของทีมได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเพื่อนๆ ซึ่งเป็นอะไรที่เยอะมากนะ แต่แน่นอนว่าตัวละครจัดทีมเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างจำกัดเลยนะครับ เพราะตัวละครผ่านความทรงจำในเกมเนี่ยมันมีไม่เยอะนะ แล้วสิ่งที่ผมเป็นห่วงเนี่ยก็คือหลังจากจบ e m p h o r i u s ไปเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าตัวละครผ่านความผ่านความทรงจำเนี่ยมันจะมีมาเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับ แล้วก็ถัดมาในส่วนของไอโดรอนครับสำหรับไอโดรอนนะครับ อี หนึ่ง เมื่อเอเวอร์ไนท์อยู่บนสนามนะครับและเมื่อศัตรูเป้าหมายนะครับมี สี่ ตัวขึ้นไป หรือมี สาม ตัว สอง ตัวหรือว่า หนึ่ง ตัวบนสนามนะครับ Memo Sprite ของฝ่ายพันธมิตรเนี่ยจะสามารถสร้างความเสียหายได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์และ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ damage เดิมตามลำดับครับ oh my god ผมบอกเลยว่า อี หนึ่ง เนี่ยโคตรโหดเพื่อนๆ โหดโหดมากจริงๆ เรียกได้ว่าสามารถ boost damage ให้กับทั้งทีมได้แบบง่ายมากๆนะครับ แล้วประเด็นคือตัวความทรงจำแต่ละตัวเนี่ย damage มันก็แรงอยู่แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นไฮยาซีนะครับหรือว่าน้องข้าว เพราะ สอง ตัวนี้เนี่ยจากที่ดูนะผมว่าเหมาะแก่การเอามาเล่นกับ Evernight มากๆครับ แล้วก็ต่อมา อี สอง ครับ ทุกครั้งที่ Evernight ได้รับ Memoria นะครับ จะเพิ่ม Memoria ที่ได้รับ สอง แต้ม และเมื่อใช้ท่าไม้ตายจะได้รับชาร์จสถานะ Darkest Riddle เพิ่มเติมอีก สอง ชาร์จครับ เรียกได้ว่าอัปเกรดความเก่งของน้องมีนาเนี่ยแทบจะเรียกว่าเท่าตัวเลยก็ได้มั้ง ได้ไหมผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะ ต้องไปดูตอนใช้จริงอีกทีนึงนะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยไอ้แต้ม Memoria เก็บได้ง่ายขึ้นแบบมากนะครับ แล้วก็ท่าไม้ตายหลังจากใช้เนี่ยจากเดิมที่ได้ สอง ชาร์จ กลายเป็น สี่ ชาร์จเพื่อนๆเหมือนกับว่าใช้ครั้งเดียวเนี่ยเท่ากับว่าเราใช้ท่าไม้ตายไป สอง ครั้งนะครับ ถ้าพูดถึงคนปลดกับไม่ปลด อี สอง นะ แล้วก็ต่อมาครับที่ อี สี่ ขณะที่ Evernight อยู่บนสนาม ประสิทธิภาพการทำลายจุดอ่อนของ Memo Sprite ฝ่ายพันธมิตรจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน Memo Spike ของน้องมีนาเองนะครับหรือว่า อี วี จะได้รับประสิทธิภาพทำลายจุดอ่อนเพิ่มเติมแถมไปอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ถัดมาสุดท้ายที่ E6 นะครับขณะที่ Evernight อยู่บนสนาม Res Pen ทุกอย่างของฝ่ายพันธมิตรจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ Memo Spike อี วี ใช้ท่าความฝันสลายดั่งน้ำค้าง Evernight จะได้รับแต้ม Memoria คืน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ใช้ไปจากการโจมตีครั้งนี้ครับก็ทั้งหมดนี้จะเป็น skill set ของ Evernight วี หนึ่ง นะครับก็ตรงนี้เนี่ยผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าผมเนี่ยแปลอะไรมาผิดหรือเปล่านะถ้าผิดยังไงขออภัยล่วงหน้าไปก่อนเลยนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดจริงๆครับในส่วนของ Lightcone นะครับสำหรับ Lightcone เนี่ยผมว่ามันก็ค่อนข้างโหดเพื่อนๆ <laughs> ก็สำหรับความสามารถของมันนะครับจะเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดของผู้สวมใส่เริ่มต้นที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สูงสุดจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อ Memo Spike ของผู้สวมใส่ใช้ความสามารถผู้สวมใส่จะได้รับ Noctis หนึ่งกองขณะที่ผู้สวมใส่มี Noctis Memo Spike ของพันธมิตรทั้งหมดจะเพิกเฉย defense ของเป้าหมายเมื่อสร้าง damage โดยเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแน่นอนว่าเอฟเฟกต์นี้ไม่สามารถใช้ซ้อนกันได้นะครับสำหรับแต่ละกองของ Noctis ที่ผู้สวมใส่มีจะเพิ่ม damage ที่ผู้สวมใส่และ Memo Spike ของตนเองสร้างขึ้นเริ่มต้นที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยความสามารถ Noctis เนี่ยจะสามารถซ้อนทับได้สูงสุดทั้งหมด สี่ ครั้งหรือ damage ที่ผู้สวมใส่กับ Memo Spike สร้างนะครับสูงสุดจะเริ่มต้นอยู่ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สูงสุดจะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอ่ะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นความสามารถของ Evernight วี หนึ่ง นะเพื่อนๆบอกเลยจากที่ผมดูนะผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างโหดเลยครับ <laughs> คิดว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกพอสมควรนะเพราะฉะนั้นใครที่ไม่อยากพลาดข่าวสารอัปเดตนะครับก็รอติดตามกันได้เลยสำหรับเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นยังไงบ้างก็ลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาแชร์เข้ามาพูดคุยกันได้นะในส่วนของเทอร์ลาวอกนะครับหรือว่าต้านเหิงร่างใหม่ก็อดใจรอกันอีกนิดนึงเดี๋ยวผมจะรีบทำออกมาให้นะแล้วก็หลังจากที่จบเทอเทอร์ลาวอกนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตสิ่งต่างๆที่มันตกหล่นนะครับที่ผมยังไม่ได้อัปเดตให้กับเพื่อนๆอีกด้วยนะก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากใครที่อดใจไม่ไหวเนี่ยก็ลองไปส่องน้องมีนาเอฟเฟกต์ของน้องมีนากันได้นะครับซึ่งถ้าเกิดใครที่ไปส่องมาก่อนก็น่าจะรู้สึกนะว่าเฮ้ยทำไมน้องมีนาถ้ามันดูมีเยอะจังนะครับก็เมื่อเรารู้ความสามารถของน้องแล้วเนี่ยก็น่าจะพอรู้นะว่าน้องมีนาเนี่ยเขาแบบมีสองโหมดนะหลังจากใช้ท่าไม้ตายนะครับอ่ะโอเคคลิปนี้เอาไว้เท่านี้จริงๆนะครับขอบคุณมากแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
ただ風に揺られて何も考